เาวัยเนี่ยคือเราอยากแก่ไหมคำถามของหมอคือเราอยากแก่ไหมเราอยากมีส anyway, ุขภาพดีไหมเราอยากต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆไหมเราอยากจะมีสุขภาพเหมือนคนสูงอายุที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่านะคะอย่างคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยคนรอบตัวเราเนี่ยที่ท่านมีอายุแล้วจะเห็นว่าท่านต้องทานยาเยอะๆหรือเราต้องพาไปโรงพยาบาลบ่อยๆแล้วเจอคนที่โรงพยาบาลเนี่ยสุขภาพเป็นอย่างนั้นในอนาคตเราอยากเป็นอย่างนั้นไหม อันนี้คือคำถามนะคะ Antiaging เองเนี่ยที่หมออยากให้ทุกคนกลับมาดูแลตัวเองเพื่อป้องกันภาวะความเสื่อมที่เกิดขึ้นในร่างกายทําให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพดีดูดีมีความสมบูรณ์ในร่างกายการทํางานของร่างกายมีความสมดุลมากขึ้นนะคะก็จะทําให้เราแข็งแรงขึ้นนอกจากนี้แล้วเนี่ยในอนาคตนะคะเรามองตัวเองว่าเราอยากเป็น คนแก่ที่มีสุขภาพดีหรือเปล่าสําหรับหมอหมออยากเป็นคนมีอายุหมอไม่พูดคนแก่นะคะเป็นคนมีอายุที่มีสุขภาพดียังออกไปไหนต่อไหนได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยซัพพอร์ตเรานะคะเราจะไปไหนกับเพื่อนก็จะไปด้วยความสบายใจแล้วก็ล่าเริงเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีโรคเข้ามาปุ๊บความรู้สึกเรามันจะมีเรื่องของซึมเศร้าหรือว่ามีภาวะทางจิตใจเข้ามาด้วย เพราะมอง,มองว่าในเรื่องของ anti aging นะคะนอกจากจะทําให้ร่างกายเราอะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วยังป้องกันโรคอื่นๆที่เกิดขึ้นด้วยในอนาคตหมอถานหน่อยว่าเราอยากไปโรงพยาบาลไหมเราอยากเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่เราที่ต้องทานยาเยอะๆหรือเปล่านะคะหรืออยากให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยลดปริมาณยาที่ทานแล้วทําให้ร่างกาย มีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นไหมอย่างเช่นไขมันสูงเมื่อทานยาลดไขมันแล้วรู้ไหมว่าไขมันอันนั้นจะถูกกลับไปพอกที่ตับแทนเคยรู้บ้างไหมยาเรื่องของเบาหวานมีผลข้างเคียงอะไรบ้างและการที่เราทานยาเยอะๆเหล่านั้นมีผลเสียอะไรหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นหมอเลยมองว่าในเรื่องของสอัตว์ a n า i aging ทำไมคนถึงต้องกลับมาสนใจตัวเองดูแลตัวเองให้ดีขึ้น นอกจากที่เราดูแลตัวเองแล้วเนี่ยค่ะเรายังสามารถดูแลคนรอบข้างได้ด้วยทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะเบตราชะลอวัยหรือ Anti-Aging จนะคะจริงๆแล้วชื่อเต็มน Anti a น t ่ยแ i น g a n เอดจิ e ง e อ e ด์ t ีนะคะมันก็คือในเรื่องของการชะลอวัยและลดความเสื่อม ความเสื่อมที่เกิดขึ้นเนหมายถึงว่าความเสื่อมที่ทําให้เกิดโรคต่างๆในร่างกายทําให้เกิดในเรื่องของอร์แกน a ดเมจนะคะหรือว่าอวัยวะต่างเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะคะจริงๆแล้วเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคือตั้งต้นมาจากการที่เห็นคนเราเป็นโรคเนี่ยแหละค่ะแต่เรามองดูแล้วว่าโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีโรคทั้งในเรื่องของโรคที่เกิดจากตัวเราเองกับโรคในเรื่องของติดเชื้อทีนี้ในเรื่องของ Anti a n t อจ g i n g จะมาดูเรื่องของโรคที่เกิดจากตัวเองจะเกิดจากความเสือ่อม ะะโรคอะไรบ้างที่เราเห็นณนะปัจจุบันเลยเอาง่ายๆเลยค่ะโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันพวกนี้คือโรคในเรื่องของ anti aging ดูแลได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะพวกนี้เนี่ยเกิดจากความเสื่อมเรื่องของความดันเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดที่ทําให้มีการยืดหยุ่นไม่ดีหัวใจทํางานได้ไม่ดีมีการบีบตัวครตัวได้ไม่เหมือนเ,ออเมื่อตอนหนุ่มสาวนะคะหรือว่าในเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือมี ไขมันมาเกาะมีแคเซียมมาเกาะที่หลอดเลือดทําให้การยืดหยุ่นนั้นเสียไปเหมือนเปรียบก,กับท่อน้ำค่ะถ้าท่อน้ำเนี่ยมันมีความแห้งความกรอบม,มันก็จะแตกง่ายเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดและหัวใจง่ายขึ้นอย่างในเรื่องของเบาหวานเนี่ยถ้าเราทานอาหารหวานเกินไปหรือร่างกายเราเนี่ยมีในเรื่องของกรรมพันธุ์เข้ามาเกี่ยวด้วย จะทําให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้นเราก็จะมาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นจากในเรื่องของการคุมอาหารนอกจากการคุมอาหารแล้วสารอาหารบางตัวจะทําให้เราปรับระดับน้ําตาลในเลือดให้คงที่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนเราไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมีผลกับคอเลสเตอรอลเอาง่ายๆเลยจากประสบการณ์ของหมอนะคะเมื่อก่อนตอนหมอจบออกมาเนี่ยหมอก็จะไปช่วยเช็คอัพ เราอาจจะเคยได้ยินว่าเช็คอัพเนี่ยคือการตรวจสุขภาพประจําปีแล้วหมอก็เคยเจอคนไข้ถามหมอว่าออคนไข้อายุประมาณ20กว่า30เจาะเลือดออกมาเจอคอเลสเตอรอลสูงซึ่งเวลาเราคุยกันเนี่ยคนไข้ก็จะบอกว่าผมคุมอาหารก็แล้วออกกําลังกายก็แล้วทําไมคอเลสเตอรอลยังสูงอยู่นะตอนนั้นนหมอตอบคนไข้ไม่ได้นะว่าเพราะเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อหมอเข้ามาศึกษาตรงนี้เนี่ย คอเรสเตอรอลคือสารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมนเพศและฮอร์โมนถึงการอยู่รอดของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีภาวะเครียดความไม่สมดุลของฮอร์โมนมันก็อาจจะทําให้ตัวคอเรสเตอรอลเนี่ยมีระดับสูงแต่ไม่ได้สูงมากขนาดคนคนมีอายุนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเขาบาลานซ์ตัวเองได้ดีเนี่ยก็จะทําให้คอเรสเตอรอลเขาลดลงแล้วสุขภาพเขาก็ดีขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในศาสตร์ของแอนตี้เอจิ้งเนี่ยหมอถึงบอกว่าไม่ได้ทําให้ดูเด็ก หรือว่าเหมือนเป็นอายุ10กว่าแต่ว่าจะทำให้ร่างกายการทำงานของร่างกายภายในค่ะน้อยลง10-15ปีเพราะฉะนั้นมีผลทำให้สุขภาพหปล่าของเราดูดีขึ้นบางคนเห็นไหมว่าอายุ70แต่ทำไมเหมือนคนประมาณ60เลยเพราะเขามีความคล่องตัวมีความแข็งแรงมีความสมดุลจากภายในเพราะฉะนั้นหมอถึงมองว่าแอนตี้อ n g จค่อนข้างสำคัญในปัจจุบันนะคะเอาตรงๆนะคะ ตอนที่หมอมาศึกษาเรื่องของเวชศาสตร์ชลวัยหรือแอนตี้เอจิงเนี่ยหมอโดนตรงคําที่ว่าแอนตี้เอจิงอยากแก่ไหมอะหมอไม่อยากแก่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบอกว่ามีคณะแอนตี้เอจิงเฮ้ยมันคืออะไรอะเราเริ่มอยากรู้แล้วมันก็ยังไม่มีในเมืองไทยเพราะฉะนั้นหมอก็เลยสนใจแล้วก็เริ่มศึกษามากขึ้นว่าแอนตี้เอจิงคืออะไรแล้วพอได้เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมเยอะขึ้นเรื่อยๆอ๋อแอนตี Anti ้เอจิงมันทําให้เราดีขึ้นดีขึ้นจากตัวเราเอง แล้วก็มีในเรื่องของสารอาหารที่เราไม่เคยคิดว่ามันสําคัญนะคะสารอาหารต่างๆเหล่านี้เราไม่เคยรู้เลยว่าเวลาเรากินส้มลูกหนึ่งเน่ยมันจะได้วิตามินแค่ไหนหรือ p r o c e s ในเรื่องของกวาดส้มจะมาถึงปากเราเนี่ยมันมี p r o c e s อะไรบ้างแล้วมันมี p r o เซ s ไหนที่ทําให้ potency ของตัววิตามิน,นะคะลดลงหมอมองว่า ในปัจจุบันนะคะเวลาเราไม่สบายยาไม่ได้ตอบโจทย์เราซะทีเดียวไม่ใช่ที่สุดของการรักษาแต่การรักษาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ตัวเราการที่ตัวเราได้สารอาหารที่ร่างกายขาดได้เพิ่มเติมในส่วนที่ร่างกายควรจะต้องการอันนั้นนะคือตอบโจทย์การรักษาของตัวเองหมอมักจะบอกคนไข้ว่าหมอที่ดีที่สุดก็คือตัวคุณไม่ใช่หมอเพราะหมอได้แค่แนะนําเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายู่ไม่ดูแลตัวเองหมอบอกไปแล้วว่าหมอให้วิตามินตัวนี้แนะนําตัวนี้แล้วอยู่ไม่ทานอาการดังนั้นน่ะก็อาจจะไม่ได้หายร้อยเปอร์เซนต์บางคนทานยาไปแล้วทําไมไม่ดีขึ้นสักทีเพราะร่างกายยังขาดสารอาหารบางอย่างอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะตรงนี้มันก็เลยทําให้หมอรู้สึกสนใจมากขึ้นแล้วก็ประกอบกับคุณพ่อคุณแม่เนาะท่านก็มีอายุเยอะแล้วเราก็ทานยาค่อนข้างเยอะเราก็ได้มาดูแลท่านเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ท่านสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ตัวยาก็ลดลงอะค่ะจากเดิมที่ต้องทานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมอเชื่อว่าอาหารก็คือยาหมอก็เลยมองว่าในส่วนของอาหารเสริมเนี่ยในเรื่องของ anti aging ที่เขา report ออกมาหรือทำเป็น paper ออกมาเนี่ยค่อนข้างมีความน่าสนใจเพราะมันจะทําให้เราได้สารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆ มอเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคนสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคิดว่าคนน่าจะเข้ามาศึกษามากขึ้นอย่างตอนนี้ค่ะในปัจจุบันเองเนี่ยในเรื่องของโควิดเองทำให้ไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีนิวนอร์มอลเกิดขึ้นเยอะมากนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพจะเป็นเรื่องอันดับหนึ่งที่ทุกคนสนใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมั่นใจมากว่าแนวโน้มในอนาคต เรื่องของแ n t ตี้อ n จิ้จะมาแล้วก็เชื่อว่าแ n t ตี้อ n จิ้ตัวนี้ค่ะจะช่วยป้องกันทุกคนก่อนเกิดโรคหรือว่าแม้กระทั่งเกิดโรคแล้วก็ทำให้ความรุนแรงของโรคลดลงลดการเสื่อมของเซลล์ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ถ้าสูงอายุก็จะทำให้เป็นคนสูงอายุที่มีสุขภาพดีนะคะอย่างคนในปัจจุบันเองหรืออาย,อย,อยุน้อยเองก็ดีก็จะมีในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรง ะะแล้วก็ติดเชื้อยากขึ้นค่ะ